อันนี้คือไตรกันตรอบนะคะ หากินได้ยากมาก นาของยายคนนั้นน่ะ เป็นแหล่งอนุบาลของสัตว์น้ำเกือบทุกชนิด เพราะว่านานางติดกับหนองน้ำธรรมชาติ และนี่ก็คืออาหารของมิสแกรนด์ค่ะ หมกปลาซิวใส่กุ้งค่ะ
โอ้ยกู ไม่เสียใจเลย
มิสแกรนด์ของเรารับประทานอาหารอย่างอร่อยๆเพื่อที่เตรียมตัวไปเก็บตัวเพื่อจะไปแข่งขันต่อค่ะ
ณป่าช้าบ้านตาเสร็จ หาเห็ดตอนเช้า
ผมของนางไม่ต้องทำไฮไลท์ค่ะ เป็นธรรมชาติมาก
ปึ้งนะ เครียดเนี่ย เหนือมือยกออกมา
ดูมือของนางนะคะ นางไม่ทาเล็บค่ะ
เนี่ยอันเกสวย เครียด
นางหาปลาเก่งมาก
แนงนาละ
นางเหมาะที่จะเป็นมิสแกรนด์ปีนี้ค่ะ
นะ
อิงฟ้าต้องยอมนะคะ อุ๊ย ว่าแต่มิสแกรนด์ชื่ออะไรคะ
ลาวัน
ชื่อเล่นชื่อทอยค่ะ
Toys
บอกได้เลยว่าในหมู่บ้านไม่มีใครชื่อนี้
Toys กูจะเล่าอะไรให้ฟัง
อะไรเหรอคะเล่าอะไรคะ
ไปลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐ เจ้าหน้าที่มันเรียกลาวัน เอานี่ไปสแกนไปลงเครื่องบินไอ้คอม ฮะ ชื่ออะไรนะ ลาวันลาวันเร็วๆในนี้ก็ลาวันพูดเบาๆนะ
อ้าว
นี่แม่พี่ลาวันพี่ก็นำเคลียร์กิซอย ขอโทษพี่ โหเรียกฉันลาวันสะดุ้งเลย พี่ก็มือกันกิบะบุญ
อืม เรื่องเล่าของคนไปทำบัตรสวัสดิการครั้งแรก
ชื่อเหมือนชื่อแม่กูเสือกจิกหัวกันอยู่ตรงนั้นนึกว่ามันแกล้งเล่น
อืม เอา เอ้ยแต่วันนี้ดูสวยเนาะ
เพียง ฮะ
วันนี้ดูสวย ยังไงก็สู้คนนี้ไม่ได้หรอก
ได้ข่าวว่าคนจิ๋มได้กับเสียงใหญ่
ไม่เอาข้อมูลมาจากไหน
พอบาปให้ปิง
อะไรเหรอคะ ไม่ ตกใจ เมื่อกี้พูดอะไรนะคะ
มิสเกรนมิสไอ้นะอันนี้งงอ่ะ
แรง อ๋อ แรงนะคะ มิสแกรนด์ก็เป็นตัวแทนของประเทศแต่ละประเทศไปแข่งขันในระดับ World นะคะคุณแม่ World
รัฐตาเสร็จ นครตาเสร็จ
แต่ที่นี่คือไม่มีใครนอกจากเรา เนี่ยก็เลยยกให้แม่เป็นมิสแกรนด์ค่ะ ไม่มีใครเลย
ไอ้ไหนทำไมอ่ะ สวยที่สุดในประเทศ ประเทศตาเสร็จป่าช้าเรา
ตรงนี้ไม่มีใครเลยไม่มีคนเดียว อุ๊ย
ห้องว่างเส้นชอบไม่นานเครียดนะ
อ่ะโอเค วันนี้เราก็กินข้าวพร้อมกับรอยยิ้มนะคะ
เอาลงทุกคลิปเลย ถ้าคลิปหนึ่งปังมึงได้โฆษณาแน่
บ๊ายบายค่ะ แซ่บด้วยค่ะแซ่บ
วิธี